ที่สุดของหัวใจ
ฟื้น ขึ้นมาจากพระอาการประชวรเนี่ยนะ ก็คณะแพทย์นะครับทุกคนก็มีความเห็นว่าท่านคงจะ ทรงลดพระราชกิจต่างๆลงนะครับ ก็มีพระกระแสรับสั่งว่า อยากจะลดอะไรก็ทำได้บ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ ไม่อยากจะเลิกที่เราเคยขอให้ท่าน ให้ทรงเลิกก็คือการเสด็จพระดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตร ก็ทรงเล่าว่าไม่ควรที่เราจะเลิกแต่ว่า อยากจะ ไปงานนี้ถึงแม้จะ ต้องนั่งรถเข็นไปก็จะไปนะฮะ เรื่องนี้เนี่ย ก็ ไม่ทรงเลิกนะจะเห็นด้วยเมื่อเมื่อทรงสำราญขึ้น ก็จะต้องเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรเป็นประจำ